สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาเข้าครัว สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวคือเมนูหมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะ อันนี้อ้อมช้อยเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำเพื่อสิแช่หัวปลีบ่ให้หัวปลีนี่ดำเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็อาจสิใส่มะนาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าอ้อมช้อยใส่เกลือเนาะจ้ะ ใส่หลายเท่าใดก็ได้จ้ะ แฮ่งใส่หลายแฮ่งดีเนาะ เพราะว่าเวลาเราสิเอาไปเฮ็ดอาหารอีกเที่ยหนึ่งน่ะ เราต้องล้างก่อนอยู่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็สับหัวปลีลงไปแช่ในน้ำเกลือ เราสิหั่นสับแบบนี้หรือจะเฮ็ด จะเฮ็ดลายขวางหรือว่าลายยาวแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง บางคนก็แบบว่าสิซอยๆเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้อ้อมช้อยสิเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าเวลานั้นเราก็สิเอาไปตำอีกเที่ยหนึ่ง สับจนว่าหมดเรียบร้อยแล้ว อ้อม อ้อม อ้อมก็สิเอา เอาแกนนำเด้อจ้ะ เอาแกนนำจักหน่อยนะ อ้อมว่ามันแซ่บหวานดีอยู่ นี่เราก็แช่ไว้จักคราวหนึ่ง เบิ่งจั่งซี้ก็อาจสิบ่ บ่งามดอกพี่น้อง หลังจากที่เรารอ รอแช่ดอกกล้วยเนาะ เราก็มาหั่น หั่นหมูท่า มื้อนี้ก็เลือกใช้หมูสามชั้นเนาะจ้ะ มันจั่งแซ่บเด้พี่น้อง มื้อนี้สิหมกเป็นหมกหม้อเนาะจ้ะ บ่ได้หมก บ่แม่นหมกตองเด้ บ่ได้หมกใส่ตอง หมูก็สิประมาณจักสองสามขีดเนาะพี่น้อง ต่อดอกกล้วยหัวปลีน่ะหัวหนึ่งก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน บัดนี้ก็สิมาตำเครื่อง เครื่องก็สิมีพริกเนาะจ้ะ อ้อมช้อยเลือกใส่พริกแห้ง พริก หัวหอม กระเทียมจ้ะ ก็ตำลงไป อ้อมช้อยก็ใส่ไอ้นั่นนำเด้ ตะไคร้นะจ้ะ ซอยตะไคร้ใส่จักหน่อยหนึ่ง ตำเพื่อความหอมล่ะพี่น้อง หยุมเกลือใส่นำจักหน่อย แล้วก็ตำ เอาพอบุบๆจ้ะ ก็บ่เอาแหลกพอปานใดเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหัวปลี ล้างน้ำออก ล้างความดำความเค็มออก แล้วก็ปั้นให้หมาดๆนะจ๊ะ ปั้นให้หมาดๆให้สะเด็ดน้ำก็ว่าไปละเออ ปั้นออกดีๆ เวลาเราเอาไปตำมันจั่งสิบ่มีน้ำฟงใส่เราเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือตำแล้วอ้อมช้อยว่าติ ก็สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง สูตรอ้อมช้อยนี่คือตำเพื่อหนึ่ง อ้อมช้อยว่าก็ให้ดอกกล้วยนี่อ่อนแล้วก็เข้ากับเครื่องปรุงจ้ะ ถ้าเราเอาไปหมกเลยโดยบ่ตำน่ะ มันก็สิเป็นแบบแข็งๆนะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปโขลกไปตำใส่กับเครื่องพริก พริกที่เราตำไปเมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะ ตำให้เนื้อเพิ่นอ่อนๆนิ่มๆ ตำไปจักคราวหนึ่ง เราก็สิเอาไอ้ หมูมาใส่นำกันเนาะจ้ะแล้วก็เอามาตำคือกันเอาหมูสามชั้นเมื่อกี้มาใส่ แล้วเราก็สิปรุงรสแล้วเราก็สิใส่ผัก คือสูตรอ้อมช้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะบ่รู้ว่าบ้านอื่นครัวอื่นเฮ็ดคือกันกับอ้อมช้อยบ่เนาะนี่พอแต่ตำดอกกล้วยอ่อนแล้วก็สิเอาหมูลงไปแล้วก็เอามาตำยั่วๆๆใส่กัน เพิ่นสิอ่อนนุ่มเข้ากันดีเนาะจ้ะเนาะตำไปจักคราวหนึ่งก็สิเอาเครื่องปรุงมาใส่แล้วก็ตำอีก เครื่องปรุงเราก็บ่มีอิหยังเนาะจ้ะการหมกการอ่อมการแกงเครื่องปรุงอีสานบ้านเรานี่ก็สิมีปลาแดกน้ำปลาผงนัวแบบนี้ล่ะจ้ะอันนี้ก็คือตะไคร้เนาะตะไคร้ที่อ้อมหั่นลงไปมื้อนี้ใส่ตะไคร้ประมาณจักสองหัวนี่ล่ะจ้ะก็ปรุงปลาแดกแซ่บปลาร้านัวลงไปหมกนี่เค็มไวๆเด้พี่น้องถ้าเค็มแล้วก็เอาคืนยากเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดมือเบาๆซะก่อนก็ได้ดอกพี่น้องเวลาเราสิกินน่ะถ้ามันบ่เค็มเราก็จั่งซิดน้ำปลาลงไปก็ได้จ้ะแต่ว่าสูตรอ้อมช้อยนี่อ้อมช้อยก็สิมักแบบว่าเอามาแตะปลายลิ้นจักหน่อยเนาะอันนี้ก็สิเป็นผักอีตู่ผักนางตู่ผักคุณตู่หรือใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้เลยขาดถ้าขาดนี่ก็บ่หอมบ่แซ่บแล้ว <laughs> บ่หอมเนาะจ้ะก็มีใบแมงลักใบมะกรูดฉีกแล้วก็ต้นหอมเนาะจ้ะบัดนี้ก็สิยั่วคือเก่าล่ะพี่น้องให้เพิ่นเข้ากันจักหน่อยมื้อนี้อ้อมช้อยหมกหม้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราตำได้เด้อพี่น้องถ้าเราเอาไปหมกหม้อหรือว่าหมกหมกตองนี่ยิ่งดีเนาะถ้าหมกตองนี่จะแบบแข็งอันตันเด้จ้ะหมกตองอันนี้สิเป็นหมกนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ้อมช้อยเขาเพิ่นเอิ้นหมกหม้อนะเออแบบเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องหาตองยากเทจวกลงไปแล้วบัดทีนี้ก็ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งคืออิหยังว่าติเนี่ย <laughs> น้ำล้างครกนี่ขาดบ่ได้เนาะจ้ะเออเอาให้พอดีกับไอ้กับตัวหมกเราเนาะจ้ะน้ำบ่ได้ใส่หลายดอกกล้วยนี่ก็บ่ได้สุกยากเนาะจ้ะเหลือแต่หมูนั่นล่ะเออแล้วก็โรยโรยลูกโดดลงไปเออบักพริกอ่อนแล้วก็เอาไปค้างเตาประมาณจักสิบ สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็แล้วแต่เดะแต่ว่าอันนี้อ้อมช้อยนี่บ่ได้กำหนดเวลาเพราะว่าอ้อมช้อยสิกะว่าให้น้ำบกน้ำบกน้ำแห้งเนี่ยเห็นบ่จ้ะสีเพิ่นก็สิงามจั่งซี้เดะสีเพิ่นสิบ่ดำเดะก็สิขาวโอ้จั๊วเป็นตากินนั่นนะ นี่จ้ะน้ำบกแล้วเด้เนี่ย น้ำบกน้ำแห้งแล้วปิดแก๊สได้เลยบัดทีนี้อ้อมช้อยก็สิ ตักมาให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นตากินส่ำใดเป็นตาแซ่บบ่ เห็นบ่จ้าสีน่ากินพี่น้อง สีสันน่ากินมาจ้าบัดทีนี้หมกหมูใส่ดอกกล้วย